เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาจัดสเปคคอมสำหรับเล่นเกมในงบ 35,000 บาทกันนะครับ เป็นคอมแต่งด้วยนะครับ เน้นสวยเน้นเท่ วันนี้จะจัดเป็นธีมสีขาวกันนะครับ จะมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยนะครับ ก็จะใช้เป็น Ryzen 3 นะครับ 3100 ที่เปิดมาตัวนี้เพราะว่าราคามันถูกดีนะครับ มันเหมาะสำหรับงบ แต่ว่าถ้าคุณมีงบมากกว่านี้อีกสักหน่อยอย่างเงี้ย คุณอาจจะสามารถเพิ่ม CPU เป็นรุ่นอื่นๆได้ เช่นอาจจะเป็น 3600 หรือ 5600X ก็ได้ หรือถ้างบคุณน้อยกว่านี้อีกระดับหนึ่งเลยเนี่ย จะเอาแบบไม่ใช้การ์ดจอก่อนก็ได้นะครับ อาจจะใช้เป็น Ryzen 3 3200G หรือเอาเป็นพวก G Pro ตัวใหม่นะครับ อย่างเช่นพวก Gen 4 หรืออาจจะเป็น Gen 5 ที่กำลังจะมาก็ได้นะครับ อย่างพวก 4750G อะไรอย่างเงี้ย ตัว Integrate Graphic ข้างในเนี่ยก็จะดีขึ้นอีกระดับหนึ่งนะครับ พอๆกับใช้การ์ดจอเบาๆเล่นเลยนะครับ ประมาณนั้นมันจะทำให้ประหยัดในส่วนของการ์ดจอได้ ถ้าคุณยังไม่อยากซื้อมาใส่ตอนนี้ เพราะว่าก็อย่างที่รู้ๆกันนะเนอะว่าการ์ดจอราคามันแพงมากนะครับ 2-3 เท่าจากปัจจุบันได้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบปกติเนอะ คือการ์ดจอมันแพงใช่ แต่เราหลีกเลี่ยงมันไม่ได้แล้วไงนะครับ คือมันน่าจะอยู่อีกนานมากๆนะครับ ส่วนเมนบอร์ดเนี่ยจะใช้เป็น B550 นะครับ ตัวนี้นะครับ B50M Pro 4 หรือถ้าต้องการบอร์ดใหญ่ก็เอาเป็นตัวนี้ได้นะครับ B50 Pro 4 ซึ่งตัวนี้ก็จะเต็มเคสมากขึ้นนะครับ เป็นไซส์ ATX เลยนะครับ ถ้าเป็นแบบ M เนี่ยก็จะเป็น Micro ATX นั่นเอง คือเรื่องพวกพอร์ต พวกฟังก์ชันทั้งหลายเนี่ย B50 นี่คือเรียกได้ว่าจัดเต็มมากๆนะครับ ดังนั้นแล้วตัวนี้เนี่ยถือว่าก็เผื่ออัปเกรดไปยาวๆเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าถ้าคุณเน้นถูกแบบเสียบใช้เฉยๆอย่างเงี้ย อาจจะใช้เป็นซีรีส์ A หรือ B450 ก็ได้นะครับ ซีรีส์ Pro 4 ก็มีหรือเอาเป็นตัวอื่นๆที่คุณชอบก็ได้นะครับ ราคาก็สามารถถูกลงได้อีกเยอะเลยนะครับ อย่าง B450 บางตัวอย่างเงี้ยก็เริ่มต้นแค่ประมาณพันต้นๆเท่านั้นเองนะครับ 1,600 1,700 ก็สามารถซื้อได้แล้ว ถ้าเป็นช่วงลดอะไรพวกนี้อาจจะได้ในราคา 1,300 เผลอๆถูกกว่าบอร์ด A อีกนะ เอาจริงๆนะครับ แต่ว่าถ้าเอาตัวนี้เนี่ยคุณจะได้ PCIe Gen 4 ด้วยนะครับ ทั้งการ์ดจอแล้วก็ในช่องของ M2 นะครับ มันจะอัปเกรดได้ดีกว่านะครับ เผื่อในอนาคตคุณอยากอัปเกรด SSD ที่มันเร็วสัก 7-8 กิกต่อวิอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ก็จะรองรับได้นะครับ รวมถึงพวกการ์ดจอ PCIe Gen 4 ในอนาคต หรือ CPU รุ่นใหม่ๆ แรงๆ ในอนาคตด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของการ์ดจอนะครับ ก็ต้องใช้เนี่ยแหละนะครับ เพื่อให้สามารถเล่นเกมได้แบบลื่นๆเนอะ ก็จะใช้เป็น 1650 นะครับ Super เอาเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ ด้วยความถูก หรือจริงๆ เอาเป็นตัวอื่นๆที่คุณชอบก็ได้ แต่ว่าคุณอาจจะเห็นว่าราคามัน 5,890 เนอะ แต่จริงๆ มันไม่ใช่นะครับ 1650 Super นี่ 1650 Super นี่ถ้าหาตามตลาดตอนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ 15,000 นะครับ 15,000 ประมาณนี้อาจจะแกว่งๆหน่อย เพราะว่ามันก็เป็นราคาที่มาจากความขาดตลาดอะนะครับ ถ้าช่วงไหนมีเยอะมันก็คงจะถูกลงหน่อย ถ้าช่วงไหนมีน้อยหรือแรมากๆก็อาจจะขึ้นกว่านี้อีกนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะหาลิงก์จากร้านค้าที่มีเจ้าตัวนี้ขายเอาไว้ให้แล้วกันนะครับ แต่ว่ามันก็คงอยู่ได้ไม่นานเนอะ ถ้าคุณอยากซื้อก็รีบๆกดนะ เพราะส่วนใหญ่มันก็จะมีแบบมีชิ้น2ชิ้นอะไรเงี้ย แล้วคนก็กดซื้อปุ๊บหมดเลยนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ช่วงนี้การ์ดจอหายากมาก เมื่อก่อนหายากแค่พวก RTX บนๆเนอะ เดี๋ยวนี้คือหายากทั้งลายอะนะครับ มือ 2 ยังราคาเพิ่มขึ้นเป็นพันเลยนะครับ ดังนั้นแล้วก็รีบๆซื้อเนอะส่วนถ้าหาไม่ได้ 1650 เปล่าๆดีไหม ก็ไม่แนะนำนะ เพราะว่า 1650 กับ 1650 Super เนี่ย ความแรงมันต่างกันมากๆ มากๆแบบมากจริงๆนะ คือตอนอัปเดตมาใหม่ๆอ่ะตอนที่ซีรีส์ซูเปอร์เข้ามาใหม่ๆเนี่ย มันแรงกว่ากันนี่คือเกือบ 2 เท่าเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นแล้ว 1650 ที่ราคาใกล้กันมาก แต่ความแรงต่างกันมากๆเนี่ย ก็ไม่แนะนำนะ อาจจะซื้อเป็น RX 480 470 580 570 เอาเป็นแบบมือ 2 ก็ได้นะครับ ราคาถึงจะแพงขึ้น แต่ก็ยังอยู่ที่ราวๆ 3-5,000 นะครับ ก็แล้วแต่รุ่นนะ คือใน 4 รุ่นเนี้ย 470 480 570 580 เนี่ย ความแรงจะค่อนข้างใกล้ๆกัน คือต่างกันแค่ช่วงละ 5-10%อะไรประมาณเนี้ยนะครับ สามารถเอามาใช้แทนได้ก็แรงกว่า 1650 นะ แต่ก็จะแรงน้อยกว่า 1650 Super ระดับหนึ่งนะครับ ดังนั้นแล้วถ้าคุณมีงบซื้อ 1650 มือหนึ่งดีๆ ไปเลยดีกว่านะครับ แต่ถ้างบน้อยและอยากเล่นเกมปรับสุดได้ก็ไปทาง RX นะครับ อย่าไปมอง 1650 เลย หรือการ์ดจอเก่าๆ อย่าง 16 1060 ก็ดีนะครับ ถ้าได้ราคาถูกนะ แต่ส่วนใหญ่มันจะแพงกว่านะครับ ผมก็เลยพวกแนะนำเป็นพวกค่ายแดงมากกว่านะ พวก RX พวกเนี้ยมันจะคุ้มกว่าถ้าเป็นมือ 2 โอเค แล้วก็เรื่องแรมนะครับ แรมก็เอาเป็น 16 กิกนะครับ bus 3,600 นะครับ เอาเป็นสีขาวเนอะก็จะเป็น Team Group นะครับ T-Force Delta RGB นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมีไฟ RGB ด้วยนะครับ สามารถปรับแต่งได้ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่ดีมาก ๆ ของตัว Team Group นะครับ ดังนั้นแล้วก็แนะนำเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ bus 3,600 คือเผื่ออนาคตไปเลย ถ้า XMP ไม่ได้ก็ OC ได้จัดไป ก็จะช่วยเพิ่ม frame rate ได้อีกระดับหนึ่งเลยทีเดียว ถ้าเปรียบเทียบตั้งแต่ความต่างระหว่าง 2004 ไป 3002 เนี่ย กับ CPU สมัยนี้ก็สามารถให้ผลลัพธ์ที่ต่างกันได้ประมาณ 10-15%เลยนะ ถ้าขยับไป 3,600 frame rate ก็จะสูงขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย ตัวเพิ่ม frame rate หลักๆ เลยที่ผมจะแนะนำให้เปลี่ยนคือการ์ดจอเนอะแต่ว่าตอนนี้การ์ดจอราคามันแพงมากๆนะครับ ก็เลยแนะนำให้เอา CPU ดีๆ เอาแรมดีๆ ไปเลยนะครับ frame rate ก็เพิ่มขึ้นอีกระดับหนึ่งนะครับ ทดแทนกับการ์ดจอที่รุ่นต่ำลงได้นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ SSD นะครับ SSD ก็อย่างที่ผมบอกคลิปที่แล้วนะครับ จะแนะนำเป็น WD Blue นะครับ SN 550 นะครับ หรืออาจจะเป็น 500 เฉยๆ ก็ได้ ก็จะเป็นรุ่นเก่ากว่า มันจะไม่เหมือนกับเจ้าตัวนี้นะ แต่คือมันไม่มีในเว็บอะนะครับ ผมก็เลยไม่รู้จะเอามาหาให้ยังไงนะครับ แต่ราคาประมาณ 1,300 เท่ากัน แต่มันเร็วกว่าตัวที่ผมชี้อยู่เนี่ยประมาณ 3 เท่าเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งก็คือเจ้าตัวเนี้ยมันเป็น M2 SATA นะครับ ความเร็วมันก็เหมือน SSD SATA ทั่วไปอะนะครับ อย่างมากๆก็ได้สัก 600 เมกก็คือสุดยอดมากๆแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็คือจะประมาณ 500 กลางๆเนอะแต่ว่าถ้าเป็น M2 PCIe เนี่ย มันจะเร็วได้สูงถึง 8 กิกต่อวิเลยทีเดียวนะครับ อันนั้น Gen 4 ถ้า Gen 3 ก็ประมาณ 4 กิกต่อวิ ซึ่งไอตัวที่ผมแนะนำเนี่ย SN 500 กับ 550 เนี่ย จะเร็วประมาณกิกครึ่งต่อวินะครับ ซึ่งก็เรียกได้ว่าเร็วมากๆ เร็วมากเกินพอสำหรับเกมด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็มากพอสำหรับการเอามารันระบบ OS อะไรพวกนี้นะครับ มันจะช่วยให้คอมของคุณเนี่ยเร็วมากๆนะครับ และมันไม่ใช่ตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ตัวนี้นะผมย้ำแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ด้านล่างตามเดิมนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่ซื้อกันผิดเนอะเพราะว่าหน้าตามันคล้ายกันมากเลยนะครับ แค่มันมีแง่งเดียวในตัวนี้ตัวนี้มันจะมี 2 แง่งนะครับ เป็น mSATA นะครับ ความเร็วต่างกันมากๆ และราคามันใกล้เคียงกันด้วยนะจริงๆนะครับ ก็แนะนำเป็น SN 500 หรือไม่ก็ 550 นะครับ ช่วงนี้ราคามันถูกดีนะครับ มีเมื่อวันก่อนนะครับ ประมาณ 2 วันก่อนเองมั้ง ตัวเนี้ยแหละนะครับ รุ่นเนี้ย500 กิกนะครับ หรือ 250 กิกเนี่ย ผมจำไม่ได้แต่มันลดแบบลดไปเกินครึ่งราคาเลยนะครับ มันเหลือแบบ 400-500 บาทเองมั้งนะครับ ตอนนั้น flash sale คือแบบเห็นแล้วสะดุ้งเลยนะครับ คุณจะรอซื้อตอน flash sale แบบตอนนั้นก็ได้นะ หรืออาจจะซื้อมาก่อนแล้วไว้จะอัปเกรดอะไรเงี้ย ก็ค่อยจัดเพิ่มก็ได้นะครับ เพราะว่าเมนบอร์ดตัวนี้ก็มีช่อง SATA ให้เยอะมาก แล้วก็มี M2 ให้อีก 2 ช่อง เป็น Gen 4 ช่อง 1 Gen 3 ช่อง 1 นะครับ ก็สามารถเลือกอัปเกรดกันได้ตามใจชอบนะครับ คุณต้องการใช้พื้นที่เท่าไหร่ก็จัดสรรไปได้เลย หรือถ้าคุณไม่รู้ว่ามันต้องใช้เท่าไหร่ก็จัดตามผมไว้ก่อนก็ได้ แล้วเดี๋ยวไม่พอก็ค่อยซื้อเพิ่มก็ได้นะครับ วิธีการติดตั้งพวก SSD อะไรพวกเนี้ยมันไม่ยากนะครับ ส่วนใหญ่แค่เสียบเฉยๆนะครับ แล้วก็ power supply นะครับ power supply ในงบนี้ก็จะแนะนำเป็น Silverstone นะครับ หาก่อน ตัวนี้นะครับ Silverstone 500 วัตต์ ถ้าคุณคิดจะเผื่อการอัปเกรดในอนาคตนะครับ ก็อาจจะเอาเป็นสัก 700 วัตต์ก็ดีนะครับ 700 วัตต์นี้กำลังดีเลย สามารถใส่การ์ดจอส่วนใหญ่ได้เกือบทั้งหมดนะ 700 ยกเว้นบางรุ่นที่มันซดไฟหนักจริงๆ อะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าถ้าคุณไม่ได้กะจะอัปเกรดแล้วนะครับ อาจจะใช้แค่การ์ดจอระดับกลางๆ ทั่วๆไปในอนาคตเนี่ย ก็ 500 วัตต์ก็พอนะครับ เอาอยู่ เพราะว่าถ้าเป็นรุ่นระดับกลางๆเนี่ย ส่วนใหญ่กินไม่ถึง 100 วัตต์นะครับดังนั้นแล้วสบายใจได้นะครับ ไม่มีอะไรมาสูบไฟเกิน 500 แน่นอน แล้วก็เคสนะครับ เคสในที่นี้ก็ผมเลือกเป็นMontech แล้วกันนะครับ Montech ตัวนี้ X2 Mesh White นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเคสสีขาวเลยนะครับ ขาวเกือบทั้งหมดพร้อมพัดลมนะครับ จริงๆพัดลมนี่เขาไม่น่าแถมมานะ แต่คุณสามารถหาซื้อได้ตามใจชอบเลยนะครับ ก็คือซื้อมาติดได้เลยนะครับ ก็มีตั้งแต่ตัวละไม่กี่บาทไปจนถึงตัวละ 200-300 นะครับ แล้วก็ชุดน้ำนะครับ แต่งคอมทั้งทีเราจะขาดไปได้ไงเนอะนะครับ ชุดน้ำก็โอเค แนะนำเป็น Silverstone นะครับ Permafrost TF 240 RGB ARGB ไว้นะครับ ตัวนี้ก็เป็น RGB เหมือนกันนะครับ สามารถปรับไฟได้นะครับ แล้วก็จะเป็นสีขาวนวลทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่าถ้าคุณเน้นถูกอะไรพวกนี้เนี่ย ก็เอาเป็น Aura Flow ก็ได้นะครับ จะถูกกว่าหน่อยหนึ่งหรืออาจจะใช้เป็น Force Flow ก็ได้ ก็จะถูกกว่าอีกระดับหนึ่งนะครับ ก็จะคล้ายๆกันนะครับ ด้านประสิทธิภาพเนี่ย ผมมองว่ามันก็ทำความเย็นได้ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็จะได้ในเรื่องของพวกดีไซน์คุณภาพวัสดุมากขึ้นนะครับ แต่ว่าตั้งแต่ระดับพวกนี้เนี่ย ก็ถือว่าดีมากๆแล้วล่ะนะครับ รวมๆก็จะอยู่ที่ประมาณ 25,000 นะครับ บวกค่าการ์ดจอที่ปัจจุบันราคาเป็น 3 เท่าก็จาก 5,000 ก็เป็น 15,000 โดยประมาณ ก็จะบวกเพิ่มไปอีก 10,000 เนอะเป็น 35,000นะครับมาดูทางด้านผล test กันเลยดีกว่านะครับนอกจากคอมเราจะสวยแล้วเนี่ยเราต้องเล่นเกมได้ลื่นๆด้วยนะครับ Assassin's Creed Odyssey นะครับ High Full HD ได้ 63 เฟรม Battlefield 5 นะครับ High Full HD ได้ 81 เฟรม GTA 5 Very High Full HD ได้ 72 เฟรม PUBG Ultra Texture ที่เหลือ Low Full HD ได้ 105 เฟรม Fortnite Epic 100% 3D Resolution Full HD ได้ 144 เฟรม Apex Legends Medium Full HD ได้ 118 เฟรม Overwatch High Model Detail ที่เหลือ Low Full HD ได้ 170 เฟรม Rainbow Six Siege Medium Full HD ได้ 148 เฟรม และ CSGO Very Low Full HD ได้ 238 เฟรมนะครับ ซึ่งใน setting ครั้งนี้เนี่ยผมได้เปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะนะครับ คือตามปกติแล้วเนี่ยผมจะเน้นแบบปรับไม่สุดก็เกือบสุดอะคือแบบเต็มที่ทุกอย่างนะครับ แต่ว่าในที่นี้เนี่ยผมจะเอาแค่รายละเอียดพื้นฐานเนี่ยมันสูงพอที่เหลือลดต่ำลง เพราะว่าให้มันเหมาะกับสำหรับใครที่เอามาเล่นเกมแบบแนว e-sport เนอะที่มันต้องใช้ frame rate ค่อนข้างสูงนะครับ เพื่อที่จะแสดงให้รู้ว่าเฮ้ยถ้าคุณปรับอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันสามารถดัน frame rate เป็น100ได้ ถ้าคุณต้องการปรับกราฟิกแบบสุดก็สามารถปรับได้นะครับสำหรับเจ้าคอมเครื่องนี้แต่ว่า frame rate ก็จะลดลงระดับหนึ่งนะครับหรือถ้าคุณต้องการ frame rate มากกว่านี้อีกนะครับโดยที่คุณไม่สนใจเรื่อง texture เท่าไหร่เนี่ยคุณก็ลด texture ลงได้นะครับ frame rate ก็สามารถแตะ 150ถึง200 ได้ในหลาย ๆ เกมเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ sub แล้วก็แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ